แต่ละปีเราสะสมเงินส่วนชราภาพกันเท่าไหร่ครับ สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมศราวุธ ชัยดี สำหรับใครที่ส่งเงินสมทบประกันสังคมไม่ถึง 180 เดือน เวลาที่ไปใช้สิทธิชราภาพ จะได้รับเงินชราภาพเป็นบำเหน็จครับ ซึ่งบำเหน็จนั้นจะมีวิธีการคำนวณที่แตกต่างจากบำนาญนะครับ บำเหน็จจะคำนวณจากเงินที่เราสะสมทั้งหมดนะครับ เอามาบวกบวกบวกรวมกัน แล้วก็มีการบวกดอกผลเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งดอกผลเนี่ยผมจะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่นิ่งครับ มันจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ ผลของการลงทุนในแต่ละช่วงนะครับ ซึ่งทางประกันสังคมเขาก็จะมีการประกาศออกมาในแต่ละปีนะครับ ว่าปีนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ก็นำตรงนั้นมาคำนวณแล้วก็บวกเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ในคลิปนี้เราจะมาดูเฉพาะตัวเลขที่เราสะสมที่ยังไงยังไงก็ได้แน่นอนสำหรับใครที่ส่งเงินสมทบไม่ถึง 180 เดือนนะครับ มาดูที่หน้านี้นะครับ ผมจะแบ่งเป็นผู้ประกันตน 2 ประเภทนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วผู้ประกันตน 2 ประเภท คือมาตรา 33 กับตามมาตรา 39 เนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้แบ่งแยกอะไรกันมากนะครับ การแบ่งแยกก็คือแบ่งแยกสถานะเท่านั้นเองนะครับสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ก็คือ คนที่เป็นลูกจ้างนะครับ ก็จะมีนายจ้างคอยดูแลอยู่นะครับ เวลาที่นำเงินสมทบ ส่งเข้าไปในกองทุนเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องนำส่งด้วยตัวเองนะครับ นายจ้างจะทำหน้าที่เป็นผู้นำส่งให้ โดยเมื่อมีการจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้าง นายจ้างก็จะหักเงินจากค่าจ้างของลูกจ้างนั้น เป็นเงินจำนวน 5% ครับ และนายจ้างก็จะออกเงินจำนวนเท่ากันก็คือ 5% ของฐานค่าจ้าง เฉพาะค่าจ้างนะครับ ไม่เกี่ยวกับค่าอย่างอื่นที่ไม่ได้นับเป็นค่าจ้างนะครับ ในเดือนนั้นนะครับคำนวณออกมา 5% แล้วก็นายจ้างอีก 5% ก็จ่ายเข้าไปในกองทุนประกันสังคมนะครับ และการที่กองทุนประกันสังคมรับเงินไปนะครับเขาก็จะมีการจัดสรรเงินนะครับ เงินจาก 5% เนี่ยนะครับ ก็จะมี 2% เนี่ยที่จะนำไปใช้เป็นส่วนอื่นๆนะครับ อย่างเช่น กรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพ คลอดบุตรต่างๆเนี่ยนะครับ และอีก 3% นะครับ ก็จะเป็นส่วนของชราภาพกับ สงเคราะห์บุตรนะครับ เราจะเห็นว่ามีสงเคราะห์บุตรห้อยมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้หลายๆคนกังวลนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้สิทธิ์สงเคราะห์บุตร มันจะทำให้เงินที่เราสะสมเอาไว้ลดลงไหม ก็ต้องบอกว่าไม่ลดลงครับ สงเคราะห์บุตรเนี่ยเป็นของแถมสำหรับเงินสะสมนะครับ คือคุณมีการสะสมเงินเอาไว้ แต่สามารถใช้สิทธิ์สงเคราะห์บุตรได้ในเงินก้อนนี้โดยที่เงินไม่ลดลงแต่อย่างใดนะครับ รวมของลูกจ้าง 3 นายจ้าง 3 ก็เท่ากับว่ามีการสะสมเดือนละ 6 นะครับ มาดูเส้นทางของผู้ประกันตนตามมาตรา 39 กันบ้างนะครับ ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ไม่มีนายจ้างนะครับก็ถือว่าตัวเองเป็นทั้งนายจ้างและลูกจ้างนะครับแล้วก็จะไม่มีสิทธิ์ในกรณีว่างงานจึงทำให้เงินหายไป 0.5 บวก 0.5 นะครับก็คือปกติถ้าเกิดว่าเป็นของผู้ประกันตนมาตรา 33 จะมี ในส่วนของนายจ้างเนี่ย 0.5% เป็นของกรณีว่างงานแล้วก็ของลูกจ้างอีก 0.5% รวมกันก็เป็น 1% นะครับเป็นของกรณีว่างงานของมาตรา 39 เนี่ยก็เลยหายไป 1% นะครับแทนที่จะเป็น 10% ก็เลยเป็น 9% นะครับจาก 9% เนี่ยนะครับก็จะเป็นกรณีอื่นๆ 3% นะครับกรณีอื่นๆ 3% แล้วก็ของชราภาพสงเคราะห์บุตรเนี่ยก็ 6% เท่ากันกับของผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เลยนะครับก็เท่ากับว่ามีการสะสมเดือนละ 6% นะครับคราวนี้เรามาดูจำนวนเงินนะครับที่ว่า 6% เนี่ย มันจะเป็นเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับที่จริงถ้าใครคิดคำนวณได้ก็คิดคำนวณได้เลยนะครับผมมีตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะครับ ก็จะมีตัวเลข ของฐานค่าจ้าง 4,800 บาท 8,606 บาท 9,930 บาท 10,000 บาท 12,000 บาท 13,000 บาท แล้วก็ 15,000 บาทนะครับถ้าคิดเป็นแต่ละเดือนนะครับสำหรับฐาน 4,800 บาทเนี่ยคือฐานของผู้ประกันตนตามมาตรา 39 เลยนะครับก็จะมีการสะสมเดือนละ 288 บาทตก ปีละ 3,456 บาทนะครับสำหรับค่าจ้างอื่นๆก็ดูแบบเดียวกันนะครับดูสะสม ในแต่ละเดือนก็ดูที่ช่องที่2นะครับแล้วก็สะสมตลอดปีก็ ช่องบรรทัดที่3เนี่ยนะครับสำหรับของค่าจ้าง 15,000 บาทนะครับเราจะเห็นว่าใน1ปีเนี่ยมีการสะสมถึง 10,800 บาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยคำนวณเงินที่ตัวเองจ่ายเข้าไปสมทบให้กับกองทุนประกันสังคมแล้วเราจะเห็นว่าเราไม่ได้จ่ายถึงปีละ 10,000 กับ 800 บาทนะครับลองมาคำนวณดูนะครับว่า คนที่มีฐานค่าจ้าง 15,000 บาทปกติแล้วนะครับเขาจ่าย เงินสมทบกันเท่าไหร่ต่อปีนะครับ การจ่ายเงินสมทบของผู้ประกันตนนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือจ่าย 5% ของฐานค่าจ้างนะครับฐานค่าจ้าง 15,000 บาทนะครับ 5% ก็คือ750 บาทนะครับเดือนละ750 บาท1ปีมี12เดือนนะครับก็เท่ากับว่าใน1ปีนั้นเขามีการจ่ายเงินสมทบเข้าไป 9,000 บาท แม้ไปบอกว่าเขาที่จริงผมก็เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่จ่ายในอัตรานี้เหมือนกันนะครับก็ปีละ 9,000 บาทนะครับเดือนละ750 บาท12 เดือนเป็น 9,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าจ่ายน้อยกว่าที่สะสมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราได้สิทธิ์ในช่วงชราภาพนะครับเป็นบำเหน็จเราได้เงิน สะสมมากกว่าเงินที่เราจ่ายไปทั้งหมดแน่นอนสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ล่ะ เดือนละ 4,800 บาทใช่ไหมครับ เขาจ่ายเดือนละเท่าไหร่เขาจ่ายเดือนละ432 บาทนะครับก็เท่ากับว่า1ปีก็คูณ12ไปนะครับก็ตกไปปีละ 5,184 ที่จริงผมไม่ได้คูณเลขอะไรเร็วหรอกครับเพราะว่าผมกดเครื่องคิดเลขเอาไว้แล้วนะครับ ก็จ่ายปีละเท่านี้นะครับแต่ว่ามีสะสมอยู่ ปีละ 3,456 นะครับก็เท่ากับว่าจ่ายไปเยอะกว่าที่สะสมนะครับแต่ว่าที่มันหายไปนั้นมันก็ไปอยู่ในกรณีอื่นนะครับเงินก็ไม่ได้สูญเปล่าอะไรนะครับก็ยังเป็นความคุ้มครองในช่วงที่ส่งเงินสมทบนะครับแต่ว่าของผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เนี่ยคือพิเศษหน่อยนะครับนอกจากจะ ได้รับความคุ้มครองในระหว่างที่จ่ายเงินสมทบแล้วนะครับและเงินที่สะสมเนี่ยยังเยอะกว่าเงินที่ตัวเองจ่ายเข้าไปในกองทุนด้วยนะครับนี่คือเงินสะสม ในแต่ละปีของเรานะครับเราจะสะสมกันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ค่าจ้างอื่นๆนะครับท่านก็เอาฐานค่าจ้างของท่านไปคูณด้วย 6% นะครับก็จะออกมาเป็นเดือนนะครับอยากรู้ว่าต่อปีเป็นเท่าไหร่ก็คูณ12ไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts เข้าไปกดติดตามกันได้ที่สัญลักษณ์ของช่องนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ